ไม่ยากนะคะ แค่มีมือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้ว เตรียมบัตรประชาชน อีเมล แล้วก็กรอก password ที่จะเข้า Exchange
แต่แค่ต้องรอนานหน่อย เพราะปัจจุบันคนสนใจเยอะมาก ถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชน ถืออย่างนี้ เป็นการยืนยันว่าเฮ้ยนี่คือตัวตนเรานะ
ฟัง YouTube search Google อะไรอย่างนี้ก็ได้มีแบบข้อมูลเยอะแยะก็อ่านได้เลยว่าจะซื้อตัวไหนครับ
เป็นในเรื่องของการเตรียมความรู้ในการลงทุน
Educate ตัวเองครับ ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าคุณยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน คุณรู้ข้อมูลในการลงทุนก็คือจบครับ
ต้องศึกษาให้ดีครับ เพราะว่าตัวคริปโตเนี่ยยังเป็นสิ่งใหม่
ซื้อคริปโตผ่าน exchange มันน่าจะง่ายที่สุดแล้วก็คือมันเป็นแอปแอปหนึ่งอยู่บนมือถือ
ปลอดภัย เพราะว่า Exchange สามารถดูแลเงินให้เราได้ แต่ก็ต้องเลือกนิดนึงว่า Exchange นั้นเนี่ยกฎหมายรองรับหรือเปล่า
เรื่องความปลอดภัยและความมีเสถียรภาพของระบบ
ปลอดภัยค่ะ
ก็น่าจะเป็นทางเดียวที่เราทำให้เราสามารถแลกคริปโตแบบอิสรภาพกันได้
ไม่ได้ไปทำอะไรต่อเก็บไปบน exchange เพราะว่า exchange ที่เราเลือกใช้เราคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยแล้ว
เก็บไว้ใน Exchange ก็ได้นะคะ แต่ว่าว่ามีเงินจำนวนมากๆเนี่ย ก็จะมี Hardware Wallet ไว้เก็บคริปโตด้วยเหมือนกัน
คริปโตตัวไหนที่ใช้บ่อยๆ เทรดบ่อยๆก็จะวางไว้ใน Exchange เนาะตัวไหนถ้าแบบถือยาวๆนะคะก็จะเอาเก็บไว้ในแบบพวก wallet ที่อื่นที่มันเป็น physical อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Trezor อะไรก็ว่าไป
ใช้ Exchange เป็นที่ฝากเลย นำตัวคริปโตตัวนั้นนะไปลงทุนใน pool เพื่อเหมือนกับเอาไปให้คนอื่นยืมอะครับ ใครเป็นคนสร้างเขามีความมั่นคงแค่ไหน แล้วก็เขาได้มาตรฐานเรื่องความปลอดภัยไหม
ถ้าเขาเลือกมาไม่ดีผลกระทบก็จะขึ้นอยู่กับ Exchange ละ เพราะว่าเขาต้องได้รับผลกระทบด้านชื่อเสียง
ผมมั่นใจว่าไม่มี Exchange เจ้าไหนในไทยกล้าเอาตัวเองหรือชื่อเสียงตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้อยู่แล้ว
เราเช็คก่อนก็จะให้ตัวเองอ่า recheck ทุกอย่างก่อนให้เรียบร้อย
คือต้องศึกษาเกี่ยวกับ white paper ของเหรียญนั้นๆว่าเหรียญนั้นๆนะครับเกิดมาแล้วเพื่ออะไรแล้วก็มีประโยชน์ด้านไหน
ถามเพื่อนนะมันมันน่าจะมีเพื่อนหรือคนรอบข้างที่แบบเขาเล่นเจ้าไหนอยู่ก็แบบก็หาข้อมูลเยอะๆครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะถ้าสมมติพลาดมามันจะได้ไม่เสียใจเนาะ
ถ้าคุณอยากเทรดแล้วคุณไม่อยากเสียค่าธรรมเนียม คุณเลือก Exchange นี้สิครับ
เลือกเจ้าใหญ่ๆเจ้าดังๆหน่อยเนาะ
เราสามารถหาผู้รับผิดชอบได้ไหมถ้าหากเกิดมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ
แบบรับรองเหรียญต่างๆที่เขาขึ้นมา list อย่างเงี้ยว่าแบบมันเป็นเหรียญจริงใช่ไหมแล้วจะจะไม่โดนปิดไปใช่ไหมอะไร
น่าจะเป็นเรื่องการ educate ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลอันนี้คิดว่าสำคัญแล้วก็จำเป็น
ให้เหรียญที่มันเป็นเหรียญที่ดี เหรียญที่มีคุณภาพ ไม่ใช่เหรียญ scam หรือเป็นโปรเจกต์หลอกลวง แค่นั้นผมว่าลูกค้าก็ happy แล้วครับ
Exchange นั้นอาจจะโดนแฮ็กก็ต้องมีมาตรการออกมาชดเชยให้ หรือถ้า Exchange ล่มในระยะเวลาที่สามารถทำกำไรได้เงี้ยครับก็ควรจะมีมาตรการที่ออกมาชดเชยค่าเสียหายตรงนั้นให้ครับ
ขั้นตอนแรกของการเปิดบัญชีนะคะ ก็เตรียมเอกสารให้พร้อม อย่างแรกก็คือเราต้องมีบัตรประชาชน ต้องมีสมุดบัญชีธนาคารไว้ถ่ายรูป แล้วก็สำหรับคนที่แนะนำเพื่อนต่างชาตินะคะ เราขอว่าเป็นพาสปอร์ตค่ะ เตรียมข้อมูลส่วนตัวอย่างอื่นนะคะ ก็คืออีมีอีเมลที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ที่อยู่ที่ทำงาน อาชีพ ลักษณะอาชีพ คนที่ต้องติดต่อได้ในในกรณีที่มี emergency case ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นก็คือเข้าไปในในเว็บไซต์ของ Exchange ก็ในแอป แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ทุกช่องเนี่ยต้องกรอกให้ละเอียดค่ะ รวมทั้งทำแบบประเมินแล้วเราเอาความเสี่ยงให้เรียบร้อยด้วย ขอเน้นนะคะว่า username กับ password ที่เราใช้สำหรับแอปหรือ Exchange เนี่ยไม่ควรที่จะเหมือนกับที่เราใช้กับอีเมลของเราปกติ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนแฮ็กอีเมลเราได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าถึง account เราใน Exchange ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมตั้ง ทู เอฟ เอ ด้วย ทู เอฟ เอ คือ Two Factor Authentication ซึ่งเป็นอีกระบบหนึ่งที่เราจะช่วยให้มีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับ account ของเราค่ะ ระยะในการเปิดบัญชีนะคะ ก็ อันนี้นี่คือ หนึ่ง วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์จะเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยค่ะ ปัจจัยที่แรกก็คือข้อมูลที่ลูกค้ากรอกว่า ครบหรือไม่ ครบถ้วนไหม เราก็มีอะไรผิดพลาดไหม บางทีก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปว่าที่อยู่ของคุณเนี่ยเป็นที่นี้ ตอนนี้เปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่ายังคงอยู่ที่เดิม ข้อที่สองนะคะ คือจำนวนคนที่สนใจเข้ามาทำบัญชี เค วาย ซี เนี่ย ถ้าเยอะมากเนี่ยตอนนั้นก็อาจจะช้านิดนึง เพราะว่า exchange ที่ดีก็คือต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวดว่าคนที่สนใจแล้วเข้ามาเนี่ยเขาถูกตามเกณฑ์ไหม เพื่อให้ลูกค้าใน exchange อื่นๆนั้นมีความปลอดภัยอย่างดีที่สุด เค วาย ซี ย่อมาจากคำว่า Know Your Customer ค่ะ ซึ่งก็คือระบบการที่ผู้ให้ บริการใช้สำหรับยืนยันตัวตนของลูกค้า โดยเฉพาะผู้ที่ให้บริการทางด้านการเงิน งั้นเวลาเราไปสมัครบัญชีแบงก์หรือเปิดพอร์ตหุ้นก็มีการ เค วาย ซี เหมือนกันค่ะ สาเหตุที่ต้องยืนยันตัวนี้ก็เพื่อให้ลูกค้าทำความมั่นใจว่าลูกค้าคนอื่นที่เข้ามาเนี่ยมีตัวตนจริง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีกับความเสี่ยง การฟอกเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ การ เค วาย ซี ใน Exchange เนี่ยเราต้องเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยกรอกข้อมูลให้ชัดเจน ทุกอย่างต้องเป็นข้อมูลที่จริง แล้วก็บางคนก็อาจจะถามว่าทำไมถึง เค วาย ซี ในเมืองไทยเนี่ยใช้เวลานานมากใช้ของอ่าใช้เหมือนกับทุกอย่างต้องตั้งแต่บัตรประชาชนจน information แต่ละอย่างต้องต้องกรอกเยอะมากเลย แต่ว่าจริงๆแล้วที่เราขอข้อมูลมากมายเนี่ยเป็นเพื่อการปลอดภัยของลูกค้าของเราค่ะ เป็นการคุ้มครองนักลงทุนในระยะยาว เพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงนะคะ แค่ครั้งแรกเราก็ผ่านเราก็จะได้มีประสบการณ์ที่ปลอดภัยขึ้นค่ะ ก็ exchange นะคะ หรือว่าศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่มี ที่มีในเมืองไทยเนี่ยก็มีบริการหลายแบบ มีหลายสินค้าและบริการให้นักลงทุนต่างๆเข้ามาร่วมได้บาง exchange ก็จะมีเป็นการซื้อขายที่มีโทเค็นเยอะหน่อย บาง exchange ก็จะคัดเลือกมาแล้ว แล้วก็มีน้อยหน่อย บริการทางการเงินอย่างอื่น อย่างเช่นฝากสินทรัพย์ดิจิทัลก็มีในบาง exchange นะคะ การให้บริการความรู้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นอะไรที่ทุก exchange น่าจะมี เพื่อให้ลูกค้าเข้าไปที่จะอาจจะสนใจอ่านเพิ่มเนี่ยเข้าไปอ่านได้ เข้าไปมีเรียนเรียนความรู้ แล้วก็จะได้บริหารความเสี่ยงในการลงทุน บาง exchange ก็จะมีกิจกรรมให้ลูกค้าเข้าไปเข้าไปร่วมนะคะ มีแคมเปญดีๆ เพื่อประสบการณ์ที่ดีในการลงทุนทุกด้านค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเราต้องศึกษา เราก็ทำความเข้าใจ สามเรื่องหลักๆค่ะ เรื่องที่หนึ่งคือสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วการลงทุนเนี่ยมีพื้นฐานอะไรบ้าง อย่างเช่น เป็นเทคโนโลยีอะไร เป็นบล็อกเชนอะไร ใช้ smart contract อะไร ปัจจัยพื้นฐานแล้วเหรียญของ utility ของเหรียญเนี่ย การ technical ของเหรียญเนี่ยมีอะไรบ้าง มันจะเป็น DeFi หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็น เอ็น เอฟ ที อันนี้คือสองอย่างที่กำลังดังอยู่ในช่วงนี้นะคะ อย่างที่สองคือความเสี่ยงของการลงทุนคริปโตเนี่ย มันมีความความผันผวนเยอะ บางสินทรัพย์ดิจิทัลถ้า market cap น้อยอาจจะผันผวนมากกว่า อันที่มี market cap เยอะขึ้น market cap นะคะ เป็นปริมาณของ จำนวนของโทเค็นที่อยู่ในตลาด คูณกับราคาของโทเค็นตัวนั้นค่ะ ก็สามารถที่จะไปดูใน public source อย่างเช่นในเว็บไซต์ที่ ที่มีพวก information พวกนี้ค่ะ อย่างเช่น CoinMarketCap หรือ CoinGecko พวกนี้ก็จะสามารถดูได้ บาง coin เขาก็จะขึ้น market cap ของเขาไว้ในในเว็บไซต์ของเขา หรือว่าอาจจะอยู่ใน white paper เวลาเขาอัปเดต หรือไม่ก็ถ้าถามเป็น community ของเขา เขาก็อาจจะตอบได้ตรงนี้ค่ะ ก็คือแล้วแต่เหรียญเลย แต่ส่วนมากนี้ถ้าเราไปดูใน CoinMarketCap ซึ่งเป็นอันที่คนดูเยอะสุดนะคะ เราก็จะเห็น ranking ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่หนึ่งเลย ปกติก็จะเป็น Bitcoin แล้วก็ลงมาเรื่อยๆว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมีมีมากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน แล้วก็ความเสี่ยงเรื่อง scam เหรียญที่มี market cap น้อย อาจจะมีการถูกหลอก อาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ หรืออาจจะเป็นเหรียญที่ไม่ควรจะไปลงทุนเป็นต้น แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น exchange ที่ อยู่ในภายใต้การกำกับของกลตเราก็จะมี listing rule ที่คัดมาแล้ว ให้ลูกค้าได้สบายใจได้ว่าเหรียญพวกนี้ไม่ได้เป็น scam token ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองที่มีความเสี่ยงนะคะ ก็คือการเป็น exchange ที่ซื้อขายแต่แต่ละที่เนี่ยก็ ต้องดูด้วยว่าที่ไหน เพราะว่าถ้าเป็นที่ในประเทศอย่างที่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็ได้ได้รับใบอนุญาตแล้ว แต่ว่าถ้าบางที่เนี่ยเราไปถอนออกไปใน exchange ที่เมืองนอกเนี่ยก็อาจจะมีการที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แล้วก็บางทีเวลาเราโอนเงินไปก็เป็น peer to peer อะไรที่ไม่ได้อยู่ในกรอบเขตของกฎเกณฑ์ ซึ่งก็อาจจะทำให้เงินสูญเสียได้ค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายค่ะอย่างที่สามเลยค่ะ คือเข้าใจตัวเองว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่น้อยแค่ไหน มีเวลาติดตามแค่ไหน เพราะปกติแล้วคริปโตเนี่ยไม่เหมือนหุ้นค่ะ เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่มีประสบการณ์ให้แนะนำให้ใช้เงินน้อยๆ หลักพัน หลักร้อย เป็นเจ้าของ Bitcoin ก็ได้แล้วค่ะ แค่หลักร้อยเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เยอะ เพื่อที่จะเรียนรู้ก่อนก่อนที่จะใส่เงินเยอะขึ้นมาค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คนส่วนมากก็จะเก็บไว้ใน Exchange เพื่อความสะดวกสบายในการซื้อขายแลกเปลี่ยน แล้วก็มีโอกาสให้ลูกค้าได้ เข้าไปคุยกับ support ของ Exchange ได้ สมมติว่าถ้าเราลืม password หรือว่ามีอะไรขัดข้องเนี่ยสามารถจะติดต่อ support ของ Exchange ได้ ปกติ Exchange ส่วนมากก็จะมี support เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยอุ่นใจ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไป ขอความช่วยเหลือได้ Exchange ปกติก็จะพยายามรักษาความปลอดภัยให้มาก แล้วก็ให้มีความเสี่ยงที่น้อยที่สุด บางที่ก็มีประกันสินประกันสินทรัพย์ให้ลูกค้าด้วยค่ะ เหมือนเป็นแผนสำรองถ้ามีความจำเป็นถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมา แต่บางที่คนก็อาจจะเป็นนักลงทุนที่ advanced หน่อย อยากจะเก็บไว้เอง ซึ่งก็มีหลายรูปแบบนะคะ ก็เก็บไปเป็น mobile wallet เป็น hardware wallet หรือไม่ก็เป็น paper wallet ค่ะ ถ้าเป็น mobile wallet ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์คริปโตที่มีรูปแบบแอปพลิเคชันของตัวเอง มีอาจจะอยู่ในสมาร์ทโฟน หรืออาจจะอยู่ใน Google Chrome ของเรา แล้วเราก็จะมี private key ที่เราเก็บเอาไว้ในมือถือหรือว่าเขียนเอาไว้ที่อื่น อาจจะได้ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทำหายได้ private key นะคะ จะเป็นเหมือนกับลายเซ็นของเจ้าของบัญชี สิ่งนี้เป็นตัวบ่งบอกว่า เราเนี่ยเป็นเจ้าของของ wallet ตัวนี้จริง แต่ละ wallet ก็จะเปรียบเสมือนว่าเป็น เป็น e-banking ดังนั้น private key จึงเป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่จะ unlock พวก account นี้สามารถที่จะเข้า account ของเราได้ และนำเหรียญไปใช้ได้ตามที่อัธยาศัยค่ะ Hardware wallet ก็จะหน้าตาคล้ายๆ flash drive เหมือน ยู เอส บี ธรรมดานะคะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อจากอินเทอร์เน็ตทุกทุกเวลา เวลาเราจะใช้ก็เชื่อมต่อกับ กับแล็ปท็อปของเราหรือคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็สามารถที่จะโอนสินทรัพย์ดิจิทัลเข้าไปในนั้นได้ ไม่ก็โอนออกได้ค่ะ มีความปลอดภัยสูงมาก แต่ว่าความเสี่ยงคือถ้าทำหายเนี่ยก็หายไปเลยค่ะ ราคาของ wallet ปกติ พวกนี้จะอยู่ประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท อย่างสุดท้ายเป็น paper wallet อันนี้เป็นอะไรที่อาจจะใช้ คนที่อยู่ในวงการคริปโตอาจจะใช้แต่ก่อนเยอะ แต่ตอนนี้คนไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยไม่ไม่ไม่นิยมใช้กันแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะ public key จะเหมือนเลขบัญชีธนาคาร หรือบางคนจะเรียกว่า address ซึ่งใครที่มี address ของเราเนี่ยสามารถที่จะส่งเหรียญมาให้เราได้ แต่ไม่สามารถที่จะโอนเหรียญของเราออกได้ค่ะหรือ private key เนี่ยเราก็เก็บไว้ในกระดาษ ข้อดีคือมันไม่ถูกแฮกแน่ๆ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในกระดาษของเรา แต่ว่าโอกาสในการทำกระดาษหายเนี่ยมีสูงมาก ก็มีข่าวสารออกมาเยอะว่าคนทำแบบ paper wallet ของเขาหายเยอะ แล้วก็ ในนั้นก็หลายบิตคอยน์เลยค่ะ ที่ไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้ค่ะ wallet เนี่ยเปรียบเสมือนกับกระเป๋าตังค์หรือว่าตู้เซฟของเรานะคะ ที่มีเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลไว้ ความปลอดภัยเนี่ยก็มีหลากหลายระดับ ทุกทุกที่ก็จะมีเป็นกุญแจมี key ทำให้เราต้องอรู้ว่าถ้าเราจะฝากไว้กับ exchange เนี่ยเขาเก็บ key ไว้กับใคร แล้วมันจะเป็น multi signature หรือเปล่า แค่คนเดียวใน exchange สามารถที่จะเปิดได้หรือเปล่า หรือว่าเขามีหลายคนที่ต้องใช้ signature ของประมาณสักหนึ่งถึงสามคนเนี่ยค่ะ ถ้ายิ่งมากก็ยิ่งดี เพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่คนใน exchange จะสามารถที่จะเข้าไปแล้วทำอะไรที่ผิดกฎหมายได้ค่ะ ในกรณีที่สินทรัพย์เอาเก็บไว้กับ exchange แล้วมีผู้ไม่หวังดีพยายามจะแฮ็กนะคะ เราก็จะมีวิธีตรวจสอบป้องกันได้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ exchange หลาย ๆ ที่เนี่ยตอนนี้เราใช้เป็น custody solution ไม่ว่าจะเป็น solution ที่เอามาชั้นนำระดับโลกมาใช้ในเมืองไทยหรือว่าสร้างด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่า custody solution นี้ควรจะเป็นการที่ยกระดับทำให้สินทรัพย์ของลูกค้าปลอดภัยยิ่งขึ้น บาง custodian อย่างเช่น BitGo ก็มีประกันให้ด้วยถึงร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ล่าสุดก็มีการ announce ว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ก็เวลาเราเข้าไปใน exchange อาจจะถาม support หรือไม่ก็ดูข้อมูลใน exchange ได้เลยค่ะ ว่าแต่ละ exchange เนี่ยใช้ custodian ของใครค่ะ ถึงแม้เก็บสินทรัพย์เอาไว้ใน exchange แต่ลูกค้าก็ควรดูแล username กับ password ของตัวเองด้วยนะคะ อย่าประมาทค่ะ แล้วก็ใส่ ทู เอฟ เอ ด้วยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเรา exchange จะไม่ถูกแฮ็กแต่ว่าเราก็อาจจะถูกแฮ็กของเราเองได้ เพราะว่าเราอาจจะเอา username กับ password เนี่ยไปไว้ที่อื่น หรือว่าใช้กับหลาย ๆ ที่ในเว็บไซต์อื่น แล้วก็เว็บไซต์นั้นถูกแฮ็กเขาก็สามารถเอา username password ของเราจากเว็บไซต์นั้นเนี่ยมาใช้ได้ ทู เอฟ เอ นะคะ คือ two factor authentication ค่ะ เป็นอะไรที่เราควรจะใช้มาก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามี username กับ password แต่ว่าคนอื่นเนี่ยสามารถเอา username กับ password ของเราเนี่ยมาจากที่อื่น แล้วก็ล็อกอินของเราได้เนี่ย เขาก็จะไม่สามารถที่จะไปขั้นตอนที่สอง ซึ่งทำให้ อันนี้นะคะเป็นอะไรที่เราควรทำอย่างมาก ทู เอฟ เอ เนี่ยขั้นตอนง่ายๆนะคะ ส่วนมากคนจะใช้ Google Auth ส่วนมาก เวลาเราเข้าใน exchange เข้าใน account ของเราเนี่ยเราก็ใส่ username ใส่ password หลังจากนั้นเนี่ย exchange ก็จะขึ้นมาให้เราใส่เป็นเลขหกหลัก ซึ่งเลขหกหลักเนี้ยเราเอามาจากแอปอีกแอปหนึ่งก็คือเป็นแอป authentication ของเรา ซึ่งเราก็ใส่เข้าไปในแอปของ exchange หรือว่าใส่เข้าไปในเว็บไซต์ของ exchange นั้น เราสามารถที่จะเข้าถึง account ได้ ก็เหมือนเป็นประตูที่สองที่จะต้องเปิด การซื้อขายของคริปโตเนี่ยไม่นานเลยนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ฝากถอนเงินได้ทุกเวลา ปกติแล้วก็ หนึ่ง นาทีก็จะเข้าใน account ของเราเลยค่ะ เรียกว่า settlement ทันที ไม่ได้ใช้เวลาเหมือนหุ้นหรือว่าเหมือนกองทุนรวม ซึ่งพวกนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเวลา T บวกหนึ่ง T บวกสอง อยู่บ้างค่ะ ก็การซื้อขายเนี่ยสามารถแบ่งเป็นส่วนน้อยๆ ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อ Bitcoin หนึ่งอัน ก็คือซื้อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ ถ้าสมมติว่า Bitcoin ตอนนี้ราคา หนึ่งล้านหกแสน บาท ก็เป็น หนึ่งล้านหกแสน บาท คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็สามารถที่จะซื้อได้แล้วค่ะ การโอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ง่ายค่ะ เป็นอะไรที่ทำได้สะดวกมาก แล้วก็เรียนรู้นิดเดียวทำได้เลยค่ะ ส่วนมากถ้าใช้พร้อมเพย์อยู่แล้วเนี่ย ก็จะคล้ายๆประมาณอย่างนั้น เพราะว่าก็เวลาโอนเนี่ยนะคะ เราจะใช้ไม่ address ก็จะมีเหมือนกับเป็น คิว อาร์ code ขึ้นมา แล้วก็สามารถใช้สองอย่างนี้ค่ะ เพื่อโอนให้กันเลยค่ะ ก็สมมติถ้าเรามีหนึ่ง Bitcoin อยู่ใน exchange ต่างประเทศ แล้วก็อยากจะโอนเข้ามาใน exchange ไทย ก็มีขั้นตอนประมาณนี้ค่ะ หนึ่งคือเข้า exchange ที่ไทย แล้วก็กดฝาก Bitcoin แล้วก็จะมี address ขึ้นมาเป็นตัวเลขตัวอักษรยาวๆเลย ลูกค้าก็จะ copy address นี้ อันนี้ขอแนะนำว่าให้ copy นะคะ อย่าพิมพ์เอง เพราะว่าถ้าพิมพ์เองแล้วผิดแล้วหลุดไปเนี่ย ไม่สามารถที่จะ recover หรือว่าจะเอา Bitcoin ของเราได้กลับคืนมาได้เลยค่ะ อย่างที่สองก็คือเข้าไปใน exchange ต่างประเทศ เราก็กดถอน Bitcoin ระบบทางนั้นก็จะขึ้นให้เราใส่ address ตัวนี้ที่เราต้องการโอนเนี่ยค่ะ เราก็ paste เข้าไปที่เราจะที่จากที่เรา copy มาจาก exchange ในไทยนะคะ paste address เข้าไปใน exchange เมืองนอก เสร็จแล้วก็จะมีการน่าจะมีการ confirm นะคะอันนี้แล้วแต่ exchange แต่ส่วนมากก็จะมียืนยันให้ลูกค้ายืนยันธุรกรรมด้วยต้องเข้าไปในอีเมลกด confirm ว่าเราจะ withdraw จริงๆ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าแต่ละที่เนี่ยอาจจะช้าอาจจะเร็วแค่ไหน แล้วก็แล้วแต่ coin ด้วยบาง coin อย่างเช่น Bitcoin อาจจะใช้เวลานานหน่อย ถ้าเป็น ยู เอส ดี ที ก็อาจจะเร็วหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีค่า gas fee นิดนึงเวลาเรา transfer gas fee จะเหมือนกับเป็นเหมือนแก๊สสำหรับเวลาเราเราเราขับรถอะค่ะก็จะต้องต้องเป็นอะไรที่ที่เราต้องจ่ายให้กับ exchange ให้กับ blockchain นั้นๆ เพื่อที่จะสามารถที่จะย้ายสินทรัพย์ดิจิทัลของเราจากเมืองนอกมาเมืองไทยได้ เวลาโอนหรือว่าเวลาจะ transfer สินทรัพย์ดิจิทัลของเราเนี่ยค่ะ ให้ดู address ดีๆนะคะ ส่วนมากเนี่ยบางคนก็หวังดีอาจจะอยากพิมพ์เอง แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่แนะนำเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเราควรจะ copy copy ให้หมด แล้วก็มา paste โดยตรงเลย ถ้าเกิดว่าเรา copy ผิดหรือว่าเรามาพิมพ์ผิดเนี่ยนะคะ แล้วเราโอนไปแล้วเนี่ยทาง exchange ไม่สามารถที่จะช่วยให้คุณได้เอาสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยกลับคืนมาได้ มันไม่เหมือนกับเวลาเรา transfer เงินหรือโอนพร้อมเพย์หรือโอนผิดธนาคารอะไรเงี้ยสามารถที่จะโทรหาธนาคารให้ธนาคารช่วยเหลือให้เราได้รับเงินของเรากลับมา ในเชิงของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยถ้าโอนไปแล้วหายคือหายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูให้แน่ชัดก่อนเวลาที่จะโอนด้วยค่ะ ในการซื้อขายคริปโตนะคะ ก็มีความเสี่ยงค่ะ แต่ละเหรียญก็มีความเสี่ยงไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรจะศึกษาข้อมูลก่อนที่เราจะลง ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราจะลงตัวไหนค่ะ ทุก exchange เนี่ยเวลาเราจะ list เหรียญ exchange ก็จะมีเป็น coin page ให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาให้ลูกค้าเข้ามาดูก่อนที่เขาจะซื้อขาย อย่างเช่น ถ้าคุณตัดสินใจว่าวันนี้คุณอ่านในข่าวว่าจะมีการพัฒนา Ethereum มากขึ้น แล้วอยากรู้ว่า Ethereum เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรนะคะ ก็ เข้าไปในเว็บไซต์ของทุก exchange ได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปดูว่า Ethereum เนี่ย white paper เขียนว่ายังไง แต่ก่อนนี้ก่อนที่เขาก่อนที่เขาจะ launch เขา plan เป็นยังไง white paper จะเป็นอะไรที่เขาเขียนไว้ก่อนที่เขา launch เขาจะอัปเดตเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ถ้ามีการพัฒนาอะไรเนี่ยก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆ พวก เหรียญพวกนี้นะคะ เขาจะมี community ของเขา ซึ่งอาจจะอยู่ใน Telegram หรืออาจจะอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆ สามารถให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไป join community เข้าไปถามคำถามจากผู้ที่สร้างเหรียญพวกนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ เวลาเราดูเหรียญเนี่ยนะคะ ก็ มันมีปัจจัยหลายแบบค่ะ ว่าหนึ่งคือเทคโนโลยีที่เขาจะสร้างเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำซ้ำไหม ถ้าทำซ้ำเนี่ยมันจะทำให้เราลงเป็นการซื้อขายที่ดีสำหรับเราหรือไม่ถ้าเราซื้อตัวนี้ บางตัวเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นคริปโตเนี่ยก็อาจจะเป็นราคาที่ผันผวนหน่อยช่วงนี้เราเข้าไปดูในในกราฟ แต่ละ exchange ก็จะมีกราฟให้ดูอาจจะถ้าใครจะ advance หน่อยก็สามารถที่จะวาดตามกราฟได้เลย ถ้าไม่ advance ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถที่จะดูเหมือนกับเป็น price signal ได้ว่าตอนนี้มันกำลังขึ้นหรือกำลังลงค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือให้ศึกษาข้อมูลทุกแบบทุกด้านก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อขายตัวไหนค่ะ